สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่นะคะ แล้วก็สวัสดี คุณป้า คุณพี่ แล้วก็ FC นะคะ ทุกท่านค่ะ พอดีวันนี้มีเวลาค่ะ แล้วก็ อยากจะทำคลิปนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับ ผ้าไหมอะค่ะ พอดี วันนี้ช่วงกลางวันนะคะจะได้เข้าไปหาน้องๆที่ กำลังทอผ้าอยู่ในหมู่บ้านนะคะ ก็เลย อยากจะ นำผ้าตัวนั้นนะที่จะทำวิดีโอออกมาวันนี้นะคะ มานำเสนอให้กับ พี่ๆทุกๆท่านได้ชมดูนะคะ แต่ทีนี้ก็ เป็นโอกาสอย่างหนึ่งอะค่ะ ที่อยากจะ เข้ามาสวัสดีโดยตัวเป็นๆของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ มาสวัสดีกับ คุณแม่นะคะ แล้วก็พี่ๆ แล้วก็ทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ก็ชมคลิป ก็ไม่ได้ถ่ายเยอะอะค่ะ แต่ว่า ก็อยากให้ชมคลิปด้วยความสนุกนะคะ ด้วยความเพลิดเพลิน หรือไม่ก็ถ้าถูกใจก็สามารถ ติดต่อหรือว่าโทรหาแจ็คได้ค่ะนะคะ คลิปอันนี้จะเป็น ผ้าที่น้องๆกำลังทอค่ะ แล้วก็อาจจะ ถูกใจหรือไม่ถูกใจกับลายก็ลองชมอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ผืนนี้นะคะ พอดีน้องเขาทอเป็น ลายสับปะรดค่ะ ลายสับปะรดนี้ก็จะเป็นสี คล้ายๆเป็นสีน้ำทะเลนะคะ สีฟ้าออกน้ำทะเล ใหญ่ ลายโคมใหญ่เป็นลายสับปะรดที่เป็นโคมใหญ่นิดนึงอะนะคะ ก็สวยดีนะคะ รู้สึกเชิงจะมีเชิงล่างกับเชิงบนนะคะ อันนี้เป็นด้านในนะคะ ซึ่ง ด้านโชว์เนี่ยจริงๆแล้วจะอยู่ด้านล่างนะคะ ที่น้องเขากำลังทอเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง แต่ว่าเท่าที่ดูข้างบนชิ้นด้านในอะนะคะ ซึ่งกำลังโชว์อยู่เนี้ยนะคะ ก็จะเป็น สีก็จะดูเป็นสีที่สดใส สดใสมากเลยอะค่ะ สีน้ำทะเล สวยไหมคะ ลายสับปะรดอะค่ะ แต่ว่า ถ้าใจแจ็คปกติแจ็คจะชินกับที่ถ้าเป็นลายแฉกๆแบบนี้ก็จะเป็นสับปะรด อันนี้เป็นเชิง น่าจะเป็นเชิงล่างกับเชิงบนเหมือนกันนะคะ มีเชิงล่างกับเชิงบนนะคะ สีเด่นดีนะคะ สดใสมากเลยค่ะ ผืนนี้อีกผืนหนึ่งก็จะเป็นน้องอีกคนหนึ่งนะคะ คนนี้จะทอเป็นลายถี่ๆนะคะ เป็น เครือจะเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ดูลายไหมคะ จะเป็น ทอขั้นด้วยค่ะ ทอขั้นด้วย เส้นกระรอกค่ะ แล้วก็ มีสอดริมด้วยค่ะ สนใจไหมคะ สองลายนี้ค่ะ น้องกำลังทออยู่ค่ะ แต่ว่า ผืนก่อนนี้เขาก็มีทอเสร็จแล้วนะคะ แต่พอดีจะไปถ่าย วิดีโอไม่ทันนะคะ ก็เลยยังโชว์ลายให้เห็นไม่ได้อะค่ะ ก็โชว์ได้แค่2ลายที่น้องกำลังทออยู่ในกี่นี้ค่ะ ถ้าสนใจก็ทักได้นะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรจะติดไว้ค่ะ ก็ไม่กี่วันนะคะ ประมาณ 2-3 วันก็น่าจะเสร็จแล้วต่อผืนหนึ่งอะนะคะ ชอบไหมคะ ชอบก็ จองไว้ก่อนก็ได้นะคะ จะได้ไปบอกน้องก่อนเลยว่าผืนนี้ พี่ๆจองแล้วนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ น้องจะได้มีกำลังใจค่ะ แล้วก็ สำหรับแต่ละกี่ที่น้องกำลังทอนะคะ ก็ กี่นี้ก็ประมาณ 18 ผืนค่ะ ส่วนกี่ก่อนหน้านี้ก็ 20 ผืนค่ะ มีอยู่อีกว่าถ้าสนใจลายไหนนะคะ แบบไหนอยากได้ลายที่เป็นพิเศษตามใจชอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คุยกับแจ็คได้ค่ะ จะได้ไปบอกน้องเขาถูกว่า พี่ๆอยากได้ลายแบบนี้ จะได้ให้น้องเขามัดให้ตามลายชอบอะค่ะนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะพี่ๆ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่แจ็คได้คุยด้วยค่ะ แล้วก็ขอให้มี สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขกับการชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ให้แจ็คด้วยค่ะ อยากได้กำลังใจจากพี่ๆนะคะ การรับชมก็จะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ